ลิฟต์ยกมอเตอร์ไซค์รุ่น MLX 500 เป็นลิฟต์ยกมอเตอร์ไซค์สามารถใช้งานได้ 2 ระบบ สามารถใช้ระบบลมและระบบเท้าเหยียบ มีสลักล็อกป้องกันการลื่นไหลลง เพื่อป้องกันอันตราย ลงอย่างนิ่มนวล มีล้อเลื่อนสะดวกในการเคลื่อนย้าย สามารถยกน้ำหนักได้ถึงขนาด 500 กิโลกรัม แท่นจับล้อหน้าใช้งานได้อย่างมั่นใจ โครงสร้างแบบแกน X ขึ้นลงอย่างมั่นคง มีขายันเพื่อป้องกันการลื่นไหล สนใจสั่งซื้อ ราคาเพียง 22,900 บาท จัดส่งฟรีทั่วไทย สอบถามข้อมูลโทร 096-935-9907 สนใจสั่งซื้อ ลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ลงไว้ที่คอมเมนต์ หรือส่งมาที่ inbox ก็ได้นะครับ วันนี้นะครับเราขอแนะนำลิฟต์ยกมอเตอร์ไซค์รุ่น MLX 500 ของ Smart ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ